สามหมื่นก็มีเนาะค่ะว่าน้องแต้วให้เสียค่าเอ่อเขาเอ่อเขาไล่เขาอันกลุ่มเนาะค่ะคือบอกตามตรงเนาะค่ะแต้วบ่มีกลุ่มเนาะค่ะมีแต่แต่ไลน์แล้วก็เบอร์โทรค่ะ อย่าไปหลงเชื่อเนาะค่ะเพราะว่าระวังมิจฉาชีพเนาะค่ะ
อ่ะได้แล้วนะคะ
ครับ สาธุ
เขียนแล้วค่ะ อยู่ในนั้นหมดเลย
อ่าอ่าฝากขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่มาร่วมพิธีมื้อนี้เนาะค่ะอ่าสำหรับอ่าตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้แต้วเพิ่งจะปล่อยตัวเลขลงเนาะค่ะอย่าไปหลงเชื่อเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพออกมาหลายเนาะค่ะเอาตัวเลขของแต้วนี่ไปหากินเนาะค่ะก็คืออย่ากดลิงก์เข้าไปเนาะค่ะคำว่าน้องแต้วเรือโบราณแล้วก็อ่าน้องแต้วหลักกิโลที่นั่นเนาะค่ะเพราะว่าน่ะบ่แม่นบ่แม่นตัวจริงของแต้วเนาะค่ะอย่าไปหลงเชื่อแล้วก็อย่าไปกดลิงก์เขาเนาะค่ะน้องแต้วน่ะมีแต่แต่ไลน์แล้วก็เบอร์โทรโดยตรงเนาะค่ะ
มีลงทานด้วย
แล้วก็อย่าไปหลงโอนเงินให้เขา เพราะว่าอ่าท่านที่สมัครอ่าขอแต้วมาเป็นหมู่นี่คือบ่ให้เสียจักบาทเนาะค่ะตัวเลขนะคะตัวเลขมื้อนี้เนาะค่ะอ่าอาจจับปิงปองได้ห้าเก้าเจ็ด
มีลงทานด้วย สี่เก้าเจ็ดมีไหม
ตาเซตาจันไปบอกเก้าศูนย์สามแล้วก็เก้าสามแล้วค่ะตาเซตาจันให้แต้วก็คือศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าสามตัวเลขที่แต้วชอบก็คือเจ็ดหาตัวเดียวเนาะค่ะเลขถูกปูที่แต้วจุดมื้อนี้เนาะค่ะได้เก้าศูนย์เจ็ดค่ะจ้าจะขอให้ เอฟ ซี เดินทางโดยปลอดภัยเนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่มาร่วมเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ค่ะขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี เนาะค่ะรวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะขอให้อ่ามีรางวัลที่หนึ่งหรือว่ารางวัลใหญ่แตกอีกรอบนึงเป็นรอบที่สามเนาะค่ะ
มาใบลอยยี่แล้ว จัดเลยค่ะสามโต๊ะ
ก็ขอบคุณครับ โอเค เออนะ
เอฟ ซี นะวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ น้องแต้วก็ให้เลขแล้วนะคะ น้องแต้วแยกกลับกันเด้อล่ะก็เลยได้กลับกว่า
ได้มีโอกาสได้บุญ ได้บุญด้วยกัน นี่คือนี่เราจะอยู่นะครับในมาร่วมแต้วด้วยกันนะครับ ข้างล่างครับแก้พี่ตู้ด้วยกันข้างล่างครับผมตู้ด้วยกันนะครับ
เอาไปครับที่เก้าเก้าเลย รับประทานอาหารแล้วก็มาร่วมตัวกันอยู่นี่
พร้อมยัง เดี๋ยวก่อนตั้งกล้องน้ำแน่สนะ
รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็มารวมตัวกันอยู่นี่นะครับ
ฝากบูชาปู่ได้นะครับเรา
ที่กลองยาว
ปัจจัยเราน้อยเราก็บูชาตามที่กำลังเรานะครับ
ทุกท่าน
ตรงนี้ก็ที่ เป็น คนที่มา เฮียนรับกับปีกลอง แล้วก็
เริ่มไม่ได้เด้อสวัสดีไม่ได้เด้อน้องแต้วเด้อ
นี่คือครับมีแล้วก็มีคนครับ ของไม่ว่าจะเป็นตามลาวตามแล้วก็ตาม
เอายังพร้อมยัง
ค่ะ
โอเคไปแล้ว
ฟังใกล้ๆ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับน้องแต้วครับ
สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมหรือว่าไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนาะค่ะมื้อนี้น้องแต้วแล้วก็แม่ล่างพ่อปู่อุดมได้มาตามคำอ่าตามสัญญาเนาะค่ะว่าอ่าตัวเลขแต้วเขาเนาะค่ะสามอ่าสามตัวตรงหรือว่าสองตัวตรง
อ่ะ
บ่ว่าสิเป็นเลขพ่อปู่หลวงอุดมบ่ว่าสิเป็นเลขของแต้วเองเนาะค่ะ อ่าแต้วสินำสร้างอ่ามาถวายเนาะค่ะแล้วก็กองยาวเนาะค่ะ ก็เป็นตามที่อ่าแต้วกับแม่ล่างปู่อุดมเนาะค่ะได้บนไว้อีหลีเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็ได้มาแก้บนแล้วเนาะค่ะก็ มื้อนี้แต้วก็ดีใจเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่ อ่ามากันหลายอีหลีค่ะมื้อนี้แน่นเลยมื้อนี้ หลายแล้วก็แน่นแน่นอีหลีแต่ก็บ่เป็นใจก็เฉพาะฝนนี่ล่ะเนาะ
ฝนกระตกเนาะมื้อนี้เนาะน้องแต้วเนาะ
จ้าฝนก็ตกฝนบ่เป็นใจ จ้าส่วนตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขปู่อุดมของเฮาเพิ่นก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวนะคะก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ อาจากตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ อ่าแต้วมื้อนั้นเนาะค่ะก่อนสิมาอ่าศาลหลักกิโลของเฮาเนาะค่ะ ก่อนแต้วสิเดินทางมาแต้วก็ได้จับปิงปองเนาะค่ะ จับปิงปองเสี่ยงทายอยู่อ่าอ่า บ้านแม่ล่างปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะหรือว่าบ้านของแต้วเองเนาะค่ะ ได้ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะค่ะ อาแต้วก็บอกว่าแต้วบ่ทันได้ปล่อยก็คือว่าให้เป็นประเทศเพื่อนบ้านไว้เนาะค่ะมื้อนั้นให้เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ออกอีหลีก็ดีใจนำเด้ค่ะ ดีใจนำ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะค่ะ
อันนั้นอันนั้นแอดมินเนาะอยากให้น้องแต้วจับให้มื้อนั้นเนาะที่ไปบ้านน้องแต้วก็เลย
จ้า จ้าแม่นค่ะประเทศ
น้องแต้วก็เลยจับปิงปองให้
แม่นค่ะ
ไปเพื่อนบ้านก่อน
ค่ะ เอาไปเป็นประเทศเพื่อนบ้านก่อนก็แตกอีหลีเนาะค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี เด้อ
ครับ
เออ
เขาเขา
เขาเขาเล่า
น้องแต้วให้เลขนะคะ
อีหลีเขาเลขเล่า
ได้ไม่ได้สอบถามหน่อยตอนนั้นได้ประมาณกี่หลักบอกได้ไหม
ส่วน
ประมาณกี่หลัก
งวดนี้บอกค่ะ
ที่ที่ผ่านมา
อ่า หรือว่าคืนนี่บอก
ใช่
รู้กันระบุบ่ได้เลย
พูดไม่ได้เลย <laughs> หลายหลักเลยเหรอครับ
บอกไม่ได้ เอา
บอกไม่ได้บอก
สรุปง่ายๆผมไม่อยากบอก
จ้ะ หลายหลักมาก
<laughs> ได้ ได้หน่อยได้หลายอยาก
แต่ว่าได้เยอะจริงครับ
จ้ะ
อ่า
ได้ได้จนบ่เว้าบ่ได้พุ่นล่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ของแท้
ได้จนแบบว่าจนเว้าว่าเจ้าของได้ย่างหาซื้อที่พุ่นล่ะสำหรับแบบ
อืม
พวกหมู่แบบเพิ่นมักดราม่าผู้เพิ่นมักเว้ามักว่าเนาะค่ะเนาะเฮาก็บอกแล้วว่าตัวตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะให้เป็นแค่แนวทางผิดหรือถูกเฮาก็อย่าว่ากันเนาะค่ะแต่เฮาก็บ่สามารถที่เฮาจะไปห้ามได้
อืม
แต่บางคนบ่มักเฮาก็หลายบางคนก็บอกว่า อ้าว
แนวทางนะ
บอกหวยไม่ถูกแล้วยังมามาบอกอีกว่าจั่งซี้เนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าตัวแต้วเองกับแม่ล่างเนาะค่ะแต้วบ่ซีเรียสเพราะว่าก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เห็นเนาะค่ะว่า ถึงแม้ตัวเลขแต้วสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะก็ยังมีแม่ล่างปู่อุดม เนาะค่ะก็ถือว่าแต้วก็ซ้ำว่าเข้าเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อนั้นแต้วก็มาปล่อยเนาะค่ะก็คือเก้าสามกับเจ็ดสามเนาะค่ะ ก็คือเข้าอยู่เนาะค่ะ อ่าสำหรับอ่าผู้เพิ่นเอาไปซื้อก่อนแหม
เขา สองจุด
สำหรับโอ้ยพอดีเลย
โอ้ยมีแห้งหูได้บาเนี่ย
บ่ต้องพอ
เพิ่นดับเคียงอันนั้นบานี่เอาบานี่น้องแต้วเว้า
จ้าเอาบอกเต็มที่เลยเนาะบัด
เอา
เสียงเริ่มชัดแล้ว
จ้าเสียงชัดขึ้นแล้วเนาะ
สองพันกว่าคนที่ดูอยู่
อ่าแต้วก็ดีใจค่ะดีใจที่มี เอฟ ซี เนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมาร่วมพิธีหลายค่ะเป็นพันๆเนาะค่ะ แต้วดีใจที่ว่ามีคนฮักแต้วแล้วก็แม่ล่างของปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ ถือว่าอาจจะมีบางส่วนที่ว่าบ่มักเฮาหรือว่าซังเฮาก็บ่เป็นหยังเพิ่นยิ่งซังนั่นล่ะค่ะยิ่งดัง
ใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs> ยิ่ง ยิ่งดราม่ายิ่งดังค่ะ
ตามเลยนะทุกคน
<laughs> ขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณสำหรับการดราม่าขอบคุณสำหรับการการด่าการการว่าให้เนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าแต้วมาเห็นมื้อนี้แล้วแต้วดีใจเพราะว่า เอฟ ซี แต้วหลายหลายอีหลีค่ะ หลายกว่าดราม่าอีกเนาะค่ะ ค่ะส่วนตัวเลขของของแต้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ